กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมม่อนคุงเองมาแล้วเราก็กลับมากันอีกเช่นเดิมนะกับในช่องแห่งนี้ที่ปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ 2-3 เดือนแล้วนะ ไม่ก็มากกว่านั้นนะครับ ก็แบบไม่ได้ลงคลิปนานแล้วแหละก็แบบอยากจะกลับมาลงคลิปหน่อยแต่ก็ไม่รู้ไงว่าจะเล่นคอนเทนต์อะไรก็แบบ ช่วงนี้ก็เห็นแบบดอดังใน map Roblox นะในแพลตฟอร์ม Roblox ก็เลยแบบอยากจะมาลองเล่นกันหน่อยนะ ซึ่งก็ไปกันเลยดีกว่าปะขอเข้าตู้นี้แล้วกัน เพราะแบบมีคน4คนนะเราจริงๆเราก็ยังเล่นไม่เซียนอะไรมากหรอกนะ แต่ก็พอแบบ พอเล่นเป็นอยู่อะไรงี้นะ ทุกคนคิดว่าแบบผมจะรอดไหม ผมว่าผมไม่รอดหรอก เพราะว่าแบบประตูแรกผมก็ตายเลยไอ้นั่นก็เกินไป เวอร์นะเวอร์เวอร์เวอร์ โอเคครับเราก็รอนะ มาเปิดลิฟต์ สวย โอเค ไปรอเพื่อนไปเอากุญแจดีกว่านะ เราก็มีคุณผู้หญิงหัวทองกับเบคอนแล้วก็ สุภาพบุรุษ <laughs> สุภาพบุรุษนะ เฮ้ยเขารีบจังอ่ะเขา speedrun นะคุณ เขา speedrun นะเขารีบจัง เราก็ไปดีกว่านะเราไม่อยาก run ท้ายนะ เดี๋ยว run ท้ายแล้วแบบพอเวลาไฟกระพริบไอตัวนั้นมันจะมานะ เดี๋ยวเราเข้าตู้ไม่ทันนะ เนี่ยชายคนนี้เขา speedrun อ่ะ ได้ดีแข่งกันนะ ประตูที่6นะครับผม ตามหลังกันมานะ speedrun โอ้รีบจัดโอ้ ผม <laughs> รีบจัดเลยอ่ะเอ้ยประตูที่9ใจเย็นสิพวกนาย จะรีบกันไปไหนนี่ ไอเนี่ยมันรีบมากเลยทุกคน เราต้องเดินตามไม่ทันนะไม่งั้นตาย ไม่งั้นแบบ ไฟกระพริบตายเนี่ยเอ้ยมันมาเหรอมันมา เดี๋ยวมันมาตอนไหนวะ ผมยังไม่เห็นมีห้องไหนไฟกระพริบเลยอะมันมาโหมาเร็วเกิน โหนายรีบ speedrun อะโอ้โหแบบเปิดมาตาแรกก็รีบ speedrun กันเลยนะพวกนาย งั้นเราก็รีบ speedrun ด้วยนะ เราไม่ยอม run ท้ายนะครับผม โอ้โห แล้วไฟมันมืดแล้วอ้าวแล้วผมได้กุญแจมาเอ้าผมได้กุญแจเฉยคืออะไรนี่ เอางงนะ อ๋อกุญแจมัน drop ตรงพื้นเลยโอ้เพิ่งเคยเห็น <laughs> โอเคอันนี้ โอเค ห้องที่16ป่ะ16 16เพิ่งเคยเห็นกุญแจ drop ที่พื้นเลยนะโอ้โหแบบ โอ้อะไรมันจะขนาดนั้นนะ17นะผมโอ้ยแหลกแหลกแหลก แต่มันแหลกจังวะ ปกติเล่นไม่เคยแหลกนี่หว่า โอ้ด่านนี้ ห้องนี้ต้องหากุญแจนะอ้าวเจออ้าวอะไรเดี๋ยว เอางงนะ งงหลาย อ่ะ ต่อกันเลยนะ เราจะไม่ยอมล้านไอ้ไข่แล้วทำไมมันบั๊กอะไรนักหนาวะ มันชอบบั๊กห้องมืดอะไรอย่างงี้ เอ้ยเดี๋ยวแล้วประตูอยู่ไหน ต้องเข้าห้องนี้ปะเออใช่นี่ <coughs> ก็นะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะคุยอะไรกับท่านผู้ชมดีเพราะว่าแบบ ไม่ได้อัดคลิปนานละ ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนอัดคลิปยัง สัตว์ลิ้นพัน แบบอัดคลิปยังไงนะอะไรอย่างงี้ โอ้ยหมดจะไม่ได้ สัตว์ตกใจหมดโอ้ย ไอแมงมุม พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนนะฮะ โอเคมา ต่อไปนะ โอ้หากุญแจ มีแค่ห้องเดียวง่ายๆเลย อยู่ไหนวะ <laughs> ง่ายๆแล้วมันอยู่ไหนวะ นี่วะ โอเค อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่แล้วมันแหลกอะไรอ่ะผมงง <laughs> มันแหลกอะไรอ่ะปกติไม่แหลกนี่หว่าสงสัยมีคนเยอะ อ้าวแล้วคุณเดี๋ยวตอนแรกคุณผู้หญิงอ้าวเดี๋ยวเขาว้ามาไงนี่ คุณผู้หญิงว้ามาโคตรเฟี้ยวเลย เอ้ยมาเหรอมาเหรอเดี๋ยว เอ้าเฮ้ยมาตอนไหนอ่ะ ผมไม่เห็นมีไฟกระพริบเลยอ่ะ โอ้โหเกิดมาตาแรกก็ตายเลยเหรอ เศร้าอะครับไอฮีฮูฮีฮู เปิด เปิดสิไอ อย่างแรกเลยเก็บกุญแจ เป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลย เปิดมาก็ต้องเก็บกุญแจ โอ้งัดดิวะ <coughs> เรามาดูกันนะว่าไอ้พวกลูกพวกนี้มันมีอะไรนะ ไอ้นี่คืออะไรผมไม่รู้อะช่างมัน ไอ้นี่ก็ประตูแดงโง่ๆนะ เอ๊ะอ๋ออันนี้คือโต๊ะ อู้ แต่จะว่าไปมันก็สวยดีนะ <laughs> ผมไม่รู้อะแต่ผมมองแล้วมันดูศิลปะดีอันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงกำลัง อันนี้คนหรือหุ่นรองเสื้อเนี่ยเออนั่นแหละ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะ ไปครับ <coughs> แต่ว่าแมปดอผมเล่นมานานหรือยังผมก็ยังเล่นมาไม่ค่อยนานนะ ก็พอสมควรอ่ะแต่ก็ไม่เคยชนะทุกทีอ่ะอะไรเงี้ย ประตูที่4อ่ะ เฮ้ยเราขอดูอันนี้หน่อยแล้วกันนะ เผื่อแบบจะมีไฟแช็กอะไรเงี้ย ตอนแรกผมบอกจะไม่เก็บของนี่ว่า <laughs> อะไรของผมเนี่ย โอเคนะ โอเคต้องหากุญแจ เอาละ กุญแจอยู่ไหน <laughs> มันมีแค่ตรงเนี้ย เออ มันก็ต้องตรงนี้แหละ <laughs> แม่ง มีแค่ลิ้นชักเดียวเลย โอเคฮะ ประตูที่6นะครับ ประตูที่6แล้วนะครับสลา โอเค เราไปกันเลยดีกว่านะ แล้วมึงจะแอคเสียงทำเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> ประตูที่7นะครับ ประตูที่8ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรนะ โอเค เรามาดูรูปกัน รูปนี้เอาจริงดูหลอนนะ ก็แบบ ตอกซอยปะ ซอกซอยอะไรอย่างงี้ แต่ก็อาร์ตดีนะ อาร์ตจะไม่รอดนะ อุ้ย อันนี้ผมชอบแบบ บรรยากาศแบบนี้นะ ไม่ใช่ดิ โทนสีแบบ อะไรวะ โทนสี เขาเรียกโทนสีอะไรนะ เออ นั่นแหละ <laughs> เอาเป็นว่าอย่างนั้นแหละนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละ ประตูที่9นะ โอ้ชิต ตรงไปฮะ ตรงไป ผมเห็นประตูอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเฮ้ย ประตู โอเคทัน เอาผมไม่เห็น เอา ผมไม่เห็นอันนี้เลยอ่ะ ผมไม่เห็นไฟกระพริบเลยอ่ะ เอาผมงง โอเค ตะกี้กำลังวุ่นอยู่กับไอตัวที่มันลอยได้เหมือนหนวดปลา แล้วก็มีหนวดปลาหมึกอะไรเงี้ย เออ ผมกำลังวุ่นอยู่กับไอตัวนั้น เพราะผมได้ยินเสียงมัน เอ้ย ไฟฉาย สวยฮาฟ อู้ เฉียดตายอีกแล้วตะกี้ โอเค อันนี้ก็เป็นห้องสำหรับรูปใช่ไหม ง่ายๆเลย เอา กวนตีนละ กวนตีนละ อ่ะ เดี๋ยว ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เอา มืออะไรเนี่ย สมองทำงานสิวะ โอเคฮะ แบบนี้ แล้วก็นี่ เอาไปใส่นี่นะ แล้วไอ้นี่มันก็จะเปิด ประตูที่14ฮะ โอ้ มาดูรูปนี้กันนะ รูปนี้คุ้นๆนะ แต่ว่าแบบอันนี้เหมือนจะเป็นรูปแบบหน้าบึ้งนะ หน้าเหมือนยิ้มเหมือนมีเลสไนนะ เออ เกเรสิเรา ประตูที่15นะครับผม เสียงอะไรวะ โอเคช่างมัน อันนี้ก็เป็นรูปคุณผู้หญิงเหมือนโพสท่าเหมือนโมนาลิซานะ อันนี้ก็รูป อู้ รูปที่สวยอีกแล้วอ่ะ อ๋อจำได้ละ อารมณ์ประมาณแบบโทนสีพาสเทลพาสเทลอะไรเงี้ย ผมชอบนะ ชอบมาก ชอบมากๆเลย อันนี้ เอ้ย The Sims ปะ ชัวร์ The Sims แน่เลยเนี่ย ผมจำได้นี่ ยมทูตใน The Sims นะ อันนี้คือรูปคน ผมไม่รู้ว่ามันอ้างอิงจากอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ก็กีตาร์ ว้าว ชอบโทนสีพาสเทลว่ะ ประมาณแบบชมพูชมพูหวานหวาน ประตูล็อก โอเค หากุญแจ อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เลย โอเค โอเคมึงเวลาจะหาง่ายก็ง่ายเนาะ shit ขอเปิดไฟดีกว่า อ๋อเดี๋ยว ไม่ได้ตรงไปเหรอ โอเคเลี้ยว เอาหากุญแจด้วย โอ้ shit กุญแจ ผมไม่ชอบเลยอ่ะ ต้องหากุญแจอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย ต้องหากุญแจอ่ะ ไม่ชอบเลย แล้วถ้าไฟฉายผมหมดนี่แบบ เอ้ย เดี๋ยว ตะกี้ โอ้ย ไม่ทัน ตะกี้โอ้เข้าตู้ทำไมวะเอ้ย ไม่ใช่เข้าตู้ เข้าไอ้นั่นอะ โอเค เดี๋ยวดูก่อน ขอพักก่อน เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน หาไอ้ปัตเตอร์เทป ขอหาปัตเทปก่อน มีไหมวะปัตเทปแถวนี้ ผมต้องหาปัตเทปละผมขอหาปัตเทปหน่อย เดี๋ยวผมไม่รอด เดี๋ยวผมไม่รอดจริงๆเอานี่ไงปัตเทปปัตเทป โอเคไปแล้วนี่ นี่ไงมีไฟแช็กอยู่ มีปัตเทปอีกไหม เปิดก่อนเปิดก่อน ปัตเทปหมด มีปัตเทปแค่อันเดียว บ้าเอ้ย โอเค พร้อมผจญ เอาละ ไปห้อง เราเลี้ยวขวา โอเค เลี้ยวขวา มีไหม มีไหม โอเค ไฟฉายหมด ไฟฉายหมด ไฟแช็กก็ได้ ไฟฉายหมด ไฟแช็กมา ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ อยู่ไหนอ่ะ โอ้นี่ไง ชัวร์เลย อ้าวไอ้ ไม่มี อันนี้ชัวร์ ชัวร์เลย นี่ไง เก็บ เก็บสิวะ เก็บมา โอเค ไป อุ้ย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  อ้าว โอ้ เอ้า ไม่ทันเหรอ เอ้า ผมนึกว่าทัน ช่างแม่ง ไปดีกว่า โอ้ ผมนึกว่าทันตะกี้ คุย อีกแล้วเหรอ โอเค คราวนี้ไม่ต้องหากุญแจ โอเค ไฟกระพริบ ไฟกระพริบรอบนี้ อ้าย โอ้ย เลือดจะหมดตัวตาย ไป อ้ากุญแจอีกแล้วเหรอ ไม่ หาประตู โอเคประตูตรงนั้นไม่ได้ล็อก เฮ้ย อะไรวะแต่ละอย่างที่กูต้องเจอไม่เอ้ย รู้เลยว่าคนที่แบบไปถึงไปชนะเกมเชี่ยนี้ได้เนี่ยแบบถึงด่าน100ได้นี่แบบโอ้มึงต้องเก่งขนาดไหนอะ <laughs> แค่นี้กูก็จะตายแล้วเนี่ย22แล้วฮะ โอเค อ้าว ผมต้องหาป้าเตฟอะป้าเตฟด่วนๆเลย โอเคตรงนี้มีคัทเอาท์ เปิดประตูข้างหน้านะฮะเปิดลูกกรง ผมนี่อยากรู้จริงๆคนที่ไปถึงด่าน100ได้นี่แบบเซียนขนาดไหนวะ เอ้ยไฟแช็กสวยเพิ่มไฟแช็กนะ เอ้ยมีป้าเตฟสวย ขอป้าเตฟอีกอันไม่ได้เหรอ25นะเทไป26ละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีตู้ เดี๋ยวตะกี้ไฟกระพริบใช่ไหม ตะกี้ไฟกระพริบหรือมันหลอกผม โอเคผมเชื่อว่ามันหลอก โอเค28โอเคอันนี้ของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ผมเชื่อ ฮู้ เอาละ29มันยังไม่ถึงด่านบอสใช่ไหมเนี่ย ขอร้องละ ยังตอนนี้ยังไม่พร้อมจริงๆ ขอหาป้าเตฟก่อน โอเค ยังไม่ถึงใช่ไหมขอร้อง โอเคฮะยังไม่ถึง ด่านมืด ใช่ปะหรือว่าไฟมันบั๊ก อ๋อไฟมันบั๊ก โอเค โอเคโอเค คัดเอาโอ้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อ๋อ สรุปยังไงเนี่ย อ๋อมันมีทางไปโอเค อ่ะแล้วไหนคัดเอา What คัดเอาอยู่ไหน เอาดี เอานี่ผมหาคัดเอาไม่เจอ อ๋ออยู่นี่ไอ้สัตว์เอ้ย กูไปอะไรตรงนู้นน่ะ ตาเป็นอะไร เออใกล้ถึงแล้วฮะนี่ไง ไอ้ดวงตา31ละอันนี้ไฟหลอกชัวร์ ไฟหลอกครับ32ไฟหลอกใกล้ถึงแล้วแหละ น่าจะอีกไม่นานนี้แหละ อีกแล้วเหรอโอเคเลี้ยวขวา โอเคผมว่าถึงละ ด่านเนี้ยแหละใช่เลย ผมว่าใช่ทุกคนคิดไง มันมาแน่นั่นไงมันมาแล้ว อี ไอ้เก มันจะมาเล่นผมแล้วฮะทุกคน แน่จริงมึงก็ผ่ากูสิแน่จริงมึงก็ผ่ากูสิเดี๋ยวไม่ใช่ เออติดโอ้โห ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะกูมาถูกทางปะไม่ถูกไอ้เหี้ยกูมาไม่ถูก กูมาไม่ถูกไอ้เหี้ย กูมาไม่ถูกทาง อ้าว เดี๋ยว เราซื้ออะไรดีไหม ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผมยังไม่เคยซื้ออะไรเลย โอเคผมว่าผมไม่ซื้อดีกว่า ไม่ซื้อดีกว่านะ เราก็มีคุณเบคอนแล้วก็คุณผู้หญิงอูบุ้ยนะไม่ใช่ นะ เก็บกุญแจดีกว่าปะ อ่ะเดี๋ยวโอเคนึกว่าเก็บกุญแจมาไม่ได้โอเคเพื่อนใจเย็นเพื่อน เออไป Let's go เราไม่ speedrun ดีกว่าเนาะรอบนี้ เพราะว่าแบบเราจะได้รักษาเพื่อนไว้ได้ เว้นแต่เพื่อนเราจะหักเหลี่ยมโหดเราแล้วก็แบบ speedrun <laughs> หักเหลี่ยมโหดนะเพื่อนเพื่อนแบบเนี้ย เอ้ยคุณผู้หญิงคุณ speedrun ปะเนี่ยอ๋อเขามีการหันมามองอยู่แต่ว่าเขาแบบไม่ได้ speedrun เขา แล้วไฟมัน bug อะไรผมไม่ชอบเลยอะไฟมัน bug อะ โอเค เอ้ยอ๋อ โอเคช่องแอร์ โอเคครับไป ประตูที่6นะ ประตูที่7โอ้ตกใจกำแพงว่า what the <laughs> ตกใจกำแพงไปได้ไงครับนี่ โอเคฮะประตูที่8ละ ข้างบนมีอะไรอ่ะผมอยากไปนะแต่ไม่เอาดีกว่า ไฟกระพริบปะ โอเคกระพริบเหรอเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยซ่อนตามเพื่อน เอ้ยใช่ว่ะ เอาแล้วคุณผู้หญิงตะกี้รอดทันปะน่ะ คุณผู้หญิง โอ้ทันโอ้โหผมนี่ตกใจเลย โอเคป่ะขึ้นบันไดแล้วนะ ไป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  ไม่ speedrun นะ โอเค ต้องหากุญแจปะโอเคไม่ต้องหาเพื่อนอย่ารีบสิ โอ้ตกใจ ตรงไปตรงไปจำได้อยู่ เออกลัวไม่ใช่ละกลัวไม่ใช่ละ เดี๋ยว เดินออกไปดูประตูก่อน อ๋อ ก็ถูกนี่ นั่นไง ไปฮะ อ้าวเดี๋ยว มันมืดสองชั้นเลยเหรอ โอ้โห แล้วจะรอดยังไงล่ะนี่ มันมืดสองชั้นเลย อุ้ย มองไม่เห็น ว้าย โอ้โห กูว่าแล้ว เฮ้ย มันมืดสองชั้นเลยอะ เอาไงเนี่ย โอเค อ๋อ เจอละ โอเค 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 ประตูอยู่นี่ เบคอน คุณอยู่ไหน เบคอน มึงอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะว่าเบคอนไม่รอดอะ เบคอนยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ฮะ แต่เขาน่าจะหาทางไม่เจอวะ ใจเย็นนะเพื่อน ประตูข้างหน้า ประตูอยู่ไหน ประตูอยู่ฝั่งหรือเปล่า เบคอน นายอยู่ไหน ผมว่าเขาตายแล้วแหละ ผมว่าเขาไม่น่ารอดแล้วแหละ ผมไม่เห็นเขาเลยอะ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ อ๋อ เขายังรอดนะ เขายังรอด เบคอน นายยังไม่ตาย ตายยากจริงๆนะคนนี้ เอาล่ะ เราต้องหากุญแจใช่ไหม โอเค ห้องนั้นเปิดไม่ได้ ไปดูอีกฝั่งก่อนแล้วกันนะ ดูประตูฝั่งนี้แล้วกัน บอ ไม่มี คุย เอา เข้า จะหลบใต้เตียงไหม อุ้ย เอ้า เอ้า กวนตีนอ่ะ มือผมไปโดนอ่ะ เอาเปิดได้แล้วเหรอ โอเค โอ้ ผมก็หาตั้งนาน โอเค อ้าว หากุญแจอีกแล้วเหรอ อะไรนี่ ผมศรัทธาว่ามันต้องอยู่ในห้องนี้ฮะ โอเค ผมหมดศรัทธาละ <laughs> อะไรเนี่ย เพื่อนเจอ เอ้า เบคอนนายเจออีกแล้วเหรอ เอาล่ะ ห้องมืด เดี๋ยวนะ ต้องเลี้ยวไปทางไหน ผมว่าทางขวา ว้าย มืดเกินไปเปล่า อ๋อ อยู่นี่ ถึงด่านบอสยังวะ ที่แน่ๆคุณผู้หญิงหายไปไหนแล้ววะ ยังไม่ถึงด่านบอสใช่ไหม โอเค โอเค คุณผู้หญิงยังอยู่ เอ้ย ไฟกระพริบเหรอ ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ ใช่ป่าวะ ใช่ใช่ใช่ คุณผู้หญิง คุณรีบซ่อนตู้สิ ตู้ตรงนั้นก็มี รอดปะน่ะ ไม่ ไม่ คุณผู้หญิงตาย ไม่ โอเค ไปกันเถอะ เอ้า <laughs> แบบจะเศร้าก็เศร้า หาย หายก็หายเลย อะไรกันครับนี่ ได้ไฟแช็ก สวยฮะ โอ้โห ไหน ทำไมเขารีบ speedrun จัง เฮ้ย เขา โอ้โห เขารีบจริงนะเนี่ย เขามา2ประตูโดยที่ไม่รอผมแล้วอะ โอ้โห โอเคฮะ อ้าว ทางนู้นเหรอ โอเคฮะ ไปฮะ 26แล้วครับผม 27 โอเค หากุญแจ โอเค เจอ <laughs> เจอ โอ้โห อะไรมันจะเจอเร็วขนาดนั้น ดีละ ดีละ จะได้สปีดรัน จะได้รีบจบคลิป อ่ะ วัด ทำไม อ๋อ ผมก็ตกใจทำไมไม่มีประตู 29 ฮะ โอเค ไปสับคัทเอาท์กัน ผมเชื่อว่ามันอยู่ ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ ข้างในแน่เลย ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ ผมโดนหลอกอีกแล้วเหรอ มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ย ต่อครับผม โอ้ย นายรีบจังวะ ใจเย็นดิ เดี๋ยวกูก็ตายหรอก เฮ้ย มันมา เออ ทันเว้ย ไอ้เบคอน มึงจะรีบไปไหนวะ เออ ผมรู้เลย ม่วงๆแบบนี้ ต้องหากุญแจเหรอ ต้องหากุญแจเหรอ เดี๋ยวนะ เจนนะครับ เอ้า ไอ้เบคอนตาย เบคอนตาย กูเหลือคนเดียวแล้วเหรอ กูต้องหากุญแจ เชี่ย แล้วคือไอ้ตัวม่วงๆอยู่ ไอ้ตัวที่มันมีตาหลายตาอยู่ข้างหลังผมไง กุญแจอยู่ไหน โอเค อยู่บนโซฟา ผมเหลือคนเดียวแล้ว <laughs> ไม่นะ ไอ้เบคอนบอกแล้วไงว่าอย่ารีบสปีดรัน กล้วย หายไปยัง โอเค หายไปละ ขอหาดูก่อนว่าแบบมีของอะไรไหม ไม่นะ เพื่อนผมตายไปสองคนแล้วอะ ผมอยู่คนเดียวอีกแล้วเหรอ โอเค เอ้ย มืดอีกแล้ว ขอใช้ไฟแช็กหน่อยแล้วกันนะ เพราะผมมองไม่เห็นจริงๆ โอเค ผมว่าด่านนี้แหละ บอสแล้วแหละ ผมว่าบอสละ เชื่อไหม เชื่อไหม ผมว่าใช่ อ้าว <laughs> คนละสิ่งกับสิ่งที่คาดคิด อ้าวแล้วกลัวมาวางอะไรตรงนี้เนี่ย อยู่ไหน โอเค อ่ะเดี๋ยว เอ้า เอ้ย เดี๋ยวสมองผมเป็นอะไรเนี่ย ผมกำลังเบลออยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเค ไว้งี้ ก็ไว้งี้ อ่ะฮะ สมองผมเบลอฮะ โทษที ตรงนี้ไว้นี่นะ โอเคป่ะ 38แล้ว ผมว่ามันต้องมาแล้วแหละ โอเค ผมว่าใช่ ผมว่าใช่แล้วแหละครับทุกคน พร้อมเจอไหม พร้อมสปีดรันอีกรอบไหม มันมาแล้ว มันมาแล้ว เร็ว ครั้งนี้จะไม่พลาด หรือเปล่า มาแล้ว มาลูก อุ้ย โอเค ห้องนี้เป็นห้องวน เอ้า ผิดทางอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ กูผิดทางอีกแล้ว เอ้า ผมนึกว่ามันเป็นห้องวนนะ ผมนึกว่ามันเป็นห้องวนครับทุกคน เพราะปกติอะมันไอห้องแบบนั้นอะมันจะมีอยู่สองแบบครับ เป็นแบบวนแล้วก็เป็นแบบตามแสงไปเพื่อจะไปประตู จะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาอะไรเงี้ย แต่นี่แบบ ผมนึกว่ามันเป็นห้องวนไงครับ เพราะลักษณะมันคล้ายกันก็เลยแบบ ห้องวนก็จะเป็นแบบ สามารถแบบวนไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ เพราะประตูมันอยู่ข้างหน้านะ ประตูมันอยู่ตรงกลาง โอเคฮะ ก็มีเพียงเท่านี้นะ สำหรับแมปดอนะ สำหรับใครที่อยากให้มี EP ต่อไปนะ ก็คงไม่มีใครอยากดูหรอก เพราะว่าแบบน่าจะตายโง่ๆแบบนี้แหละ เอ้ย แต่ผมเคยเอ้ย ทุย ผมเคยผ่านด่านนี้นะ ผมเคยผ่านไอ้บอสตัวนี้นะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย Let's go.